ตอนนี้นะครับ ผมขี่ม้าอยู่บน ดอยอ่างขางนะฮะสถานีวิจัยเกษตร เป็นประสบการณ์การขี่ม้า ที่ตื่นเต้นพอสมควร โดยเฉพาะจังหวะที่ล่วงลงที่วิ่งลงเขานะฮะ ต้องเป็นการ control ตัวเองไม่ให้ตกจากหลังม้า และสีหน้าของผมตอนนี้ผมก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่ ยอดมากสุดคอยสุดคอย นะตอนนี้ค่อนข้างที่จะเชื่องนะครับ โดยมีพี่ที่เขาคุมบัง control การบังคับอยู่ข้างหน้านะฮะ ไม่ใช่ว่าผมผมขี่เอง เพราะถ้าผมขี่เองคงมีการตกแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะขี่ม้าชมไปรอบๆนั่นนี่ผ่านแปลงบ๊วยนะฮะ อยู่ด้านข้าง มีความสวยงามครับ ระยะทางที่การขี่นี่ประมาณ สองกิโลเมตรกว่าๆนะฮะ รอบ เอ่อ โครงการหลวงดอยอ่างขาง อากาศข้างบนตอนนี้ถึงแม้จะมีแดดจ้า แต่ว่าอากาศเย็นสบาย มีลมพัดอย่างเอื่อยๆ เมื่อเช้าอุณหภูมิวัดที่จุดกางเต็นท์ได้ สิบสอง องศานะฮะ แต่ที่สถานีหลวงนี้ มี แม่คะนิ้งที่บน ยอดหญ้าแล้วก็บน ไม้พอสมควรครับ ตอนนี้พี่คนบังคับ กำลังพาเราเดินชม ในบริเวณ ต้นไม้อะไร ก็ การเที่ยวครั้งนี้แบบว่าเต็มที่กับการใช้เงินมากนะฮะ Exclusive มาก <laughs> อยากทำอะไร อยากเล่นอะไร จัดหมดครับ ไว้รอชมกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับ